สวัสดีครับพี่น้องมื่อนี้นะครับ ก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านสวัสดีสวัสดีราชรังสฤษดิ์นะครับถ่าย เอ็ม วี เพลงเพลงอะไรครับ
จากใจซอกอจ้ะ
เออจากใจซีแกรมแล้วมีอะไรมาด้วยเนี่ย อันนี้ยังนี่คือว่าเดี๋ยวลองเพลงน้ำเขาฮะ
ตัวประกอบ
สีแสดง เอ็ม วี บ่ว่ารูปยังเขาถ่าย เอ็ม วี เพลงสิมาว่ารูปยังวันนี้นะครับก็ถ่ายเพลงพี่ซีแกรมนะครับพี่น้องแต่ว่ากสิมีเอ่อที่ เอฟ ซี ถามหาอันนี้ชื่ออะไร
ตะกอน
ปกรณ์ครับปกรณ์อะไรปกรณ์โตเกียวมิวสิค โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับเพลงน้องซีแกรมจากใจซีแกรมนะครับ
ปกรณ์นี่วิ่งจากนี่ก่อนวิ่งนู่นแล้วก็ไปตัดหน้าซีแกรมแล้วก็ตรงไปนู่น ไม่ไม่ต้องออกเส้นนี้แล้วเข้าใจไหมอยู่ในเส้นลายต้นไม้อะ
เอางี้ไหมพี่
ช่องต้นไม้อะ
ให้น้องวิ่งไปก่อนสักเยอะๆก่อนแล้วก็ด้านหลังค่อยตามไป
อย่ามาถนนเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะอย่าไปถนนเส้นนี้ไม่ได้แล้ว
ปะทู
กลางหน้าหน้าซีแกรมเลยวิ่งไปหน้าซีแกรมเลยโอเคไหม แล้ววิ่งไปกลับไปกลับแค่นั้นแหละโอเคไหมยากไหม
ไม่ยากครับ
เต็ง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 
แม็ก
พวกเราพวกเราอ่ะพี่ที่อ่ะสามารถตัดหน้าซีแกรมได้เลยนะวิ่งตัดหน้าซีแกรม
อืม
คือแกล้งเขา
จะไปเรียนตามเขาด้านโน้นเธอเองผู้ใหญ่
เซ็ตไหม
ได้
Set and action กวาดไป
เอาบัดนี้อยาก
กวาดไปด้วยเออมีความสุข
มันอีสานไทยปนกันใจอ้ายสันแล้วมาเจอวันนางตักกลางลาน
Set and action ไปเด็ก
ตองมา
ๆกวาดต่อ
ยังอยู่ข้างกันเดียว
เอาวิ่งกลับมาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
บาดแหลมก็มาแก้มในน้ำมาเป็นบาดน้ำสวนน้ำ
โอเค
ไปยังจะไปโอนว่าเขาแถวเขาไทยเอ็มวีอยู่นี่ไหมฮะ
เอ็กต้านี่
เอ็กต้าบ่ เขาไทยเอ็มวีอยู่ไปโอนว่าเขาแถ ดูพี่ซีแกมเหรอ จะเป็นนักแสดงกับพี่ซีแกมใช่ไหม เห็นบ่ นางเบิ้งจีเข้าใจบ่จะเรียนผ่านกล่องเข้าใจบ่ เข้าใจไหมครับ
อยากไป ไหน ได้ไหม
พี่ซีแกมว่าจะมีฉากประกอบด้วยสันวะ เตี้ย
พากลับพากลับหนึ่งทุ่มด้วยนะ
<laughs> กลับอย่างหนึ่งทุ่ม ฉากนี้เป็นฉากอะไร
ฉากกวดบ้านจ้ะ
โรงเรียน เป็นแหล่งกำเนิดน้องซีแกมนะครับ ตรงนี้ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องกำเนิดและเป็นแหล่งกำเนิดน้องซีแกรม เป็น <laughs> ซีแกรมเกิดตรงนี้ เคยเคยที่ได้แหลมของห้องเคยที่ได้แหลมของห้อง มาเป็นห้องซ้อมร้องเพลงน้องซีแกรมนะครับ
ไม่ได้เกิดอยู่โรงพยาบาลเกิดในห้องคอม
อ่า เกิดในห้องคอมซีแกรมเกิดในห้องคอม ห้องซ้อมอะไรไม่เบิ้งไม่ดู เดี๋ยวเออมีไม่ อ่าอันนี้มุมนี้ก็เป็นมุมที่ครูอัดน้องนะครับ เป็นมุมที่ครูอัดน้องอัดคลิปน้อง
มองนี่เดี๋ยวละครู
เออมองนี้น้ำมองหันน้ำ
ตรงนี้หายใจ
ตอนนี้ตรงอะไร
ตรงนี้ มักไอพี่ไทยบอ
สื่อสารคนจำพร้อม
หลังบ้าน แอน
ซีซีแกมพยายามอย่าขยับตัวไปไหนมากยืนอยู่กับที่
เอาสิแบบยังจีเลยนิดนึง
กิน
อันนี้ก็เยอะเกินเยอะอีกแล้ว
เพราะผู้จัดการเขาอยู่
เออ
ผู้จัดการเขาอยู่อาการที่ประมาณนี้นะ เอานะพร้อมนะ
พร้อมนะ
โอเคครับ
เกมอยู่ที่เดิมนะอย่าอย่าขยับเยอะนะ
ไปขวานิดนึง โอเค เยอะไป
ซ้ายซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เอาใส่เงี้ยพอ
พอเยอะไปเยอะไป
ว่ามันไหมได้อะอ่าประมาณนี้ก็ได้โอเค
โอเค
โอเคครับพี่ ครับผมครับ
ครูเริ่มจากส่วนเหมือนเดิมนะพยายามเลี้ยงเลี้ยงที่มือครูอะ
เซ็ตครับ
สายเนี่ยเราออกไม่ต้องล็อกมันอยู่อย่างนั้นตั้งแต่แรกนะหรือว่ามันบังไหมเอาออกไหม โอเคมา set and action
คันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิต
สีหน้ารอยยิ้ม
สาวหมอลำ
เออฟังไปแบบมีความสุข
แสงทั่วทิน
ดี
ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิล
ดี
ปิน บางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเอาเย้ย
ดี
เป็นงาน
ดีเอาขนลุกเลย
เห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันก็ทันพอ ถึง ลบความเหนื่อยล้า